สวัสดีครับ nano ok fish world นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้ก็ ก็ต้องแสดง ความไว้อาลัยกับพี่สีเงินแล้วนะครับ เพราะว่า ก็หลังจากเอาแยกออกมานะครับ พี่สีเงินมีอาการนะครับ ก็ได้ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็ ดิ้งด่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตายนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าทรงเนี้ยเวลาปลามังกรเนี่ยทรงเขาอย่างเงี้ยว่ายหัวทิ่มๆหางลอยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับ แล้วอาการเขาก็เป็นอยู่ช่วงอาทิตย์เนี้ยนะครับ สังเกตก็คือไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ไม่กินอาหารแล้วก็ ว่ายทรงไม่สวยยืนน้ำไม่สวยนะครับ แต่ว่าลำตัวไม่มีแผลไม่มีเกล็ดไม่มีพองไม่มีอะไรเลยนะครับ มาสังเกตอีกทีตอนเช้าวันนี้วันที่สองนะ วันที่สอง ครับอ่าเช้าเนี่ยผมออกไปถ่ายรูปรถนะครับ เพื่อจะลงขายนะครับหกโมงเช้าก็ยังเห็นแกว่ายปกตินะพี่สีเงินก็ว่ายปกตินะครับ ก็กลับเข้ามา ตอนเจ็ดโมงเนี่ยเริ่มเห็นนอนและลอยแล้วอย่างในอย่างในคลิปที่แล้วที่ผมให้ดูนะครับ ก็ ตอนแรกไม่อยากจะเปลี่ยนให้อยู่น้ำเดิม แต่ว่ามันมันอยู่ในตู้นั้นมันลำบากที่แบบว่าจะรักษานะครับ ก็ตัดสินใจเอาลงมาไว้ในกระมังนะครับ แล้วก็ พยายามทำตัวให้เขาขนานกับน้ำไว้นะครับ ให้ยืนได้นะครับ ก็ ไม่นานประมาณสองชั่วโมงได้นะครับ ก็ จากไปนะครับสำหรับพี่สีเงินนะครับ ก็เสียใจนะครับ เพราะว่า อ่าเป็นปลาตัวหนึ่งที่ผมรักเลยนะครับ เพราะว่าหัดเลี้ยงเขามาเนี่ย เลี้ยงเขามาด้วย อ่าอาหารปลาล้วนๆนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ แล้วอยู่กันมา ห้าหกปีนะครับ ก็ถือว่า มันยังผมมองว่ามันน่าจะน่าจะได้มากกว่านี้ น่าจะอีกสักสองปีสามปีเลยประมาณนี้นะครับ แล้วไซส์เขายังแค่ เดี๋ยวเรามาดูไซส์กันว่า ไซส์เขาเนี่ยนะ มันมันตอนเนี้ยน่าจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้านิ้วประมาณนั้นอ่ะ ผมมองนะ มันเกินสองฟุตอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันสักเท่าไหร่หรืออาจจะสองฟุตอยู่ประมาณนี้นะครับ เลี้ยงมา ด้วยอาหารปลาประมาณไม่เกินหกขวด นะ อาหารปลาหมอสีนะครับ ซองละร้อยห้าสิบนะ ก็หกขวดสามารถทำให้ปลามังกรมันโตขึ้นมาได้นะครับ ก็คิดว่าผมมาถูกทางแล้วนะครับ ก็สุดท้ายมันมาจบที่ไซส์แบบเนี้ย ไซส์เนี้ยแล้วก็ดิ้งด่องไปโดยที่แบบไม่ได้มีสาเหตุอะไรนะครับ ไม่ได้มีสาเหตุอะไร เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะสรุปแบบนี้นะครับ ไม่ว่าปลามังกรจะกินเนื้อ หรือว่า อ่ากินอาหารปลานะครับ ไม่ใช่ปัจจัยที่จะอยู่นานอยู่ อยู่ได้นานหรือว่าอยู่ได้ อายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะครับ ก็คือพอๆกัน พอๆกันนะว่าเวลาผมเลี้ยงมาถ้าไซส์เนี้ยเลี้ยงให้ได้สองฟุตกว่าๆเนี่ย ไซส์ประมาณพวกเนี้ยสองฟุตกว่าๆเนี่ย มันก็ใช้เวลาสี่ห้าปีสองสามปีอยู่แล้วนะครับ อย่างต่ำแล้วก็ ไซส์ที่เขาแบบอวบอีกก็ประมาณห้าปีหกปี มันจะลุ่งเลี้ยงกันอยู่ไซส์นี้ประมาณนี้นะครับ ก็ เสียดายเนาะแล้วมันก็จะดิ้งด่องช่วงประมาณนี้แหละช่วงไซส์สองฟุตกว่าๆเนี่ยนะปลาช่วงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเพราะสมัยก่อนเนี่ย ผมเลี้ยงมาตอนเด็กๆมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังมันมันมันถึงมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่มันมันมันยาวนานกว่านี้ผมมองนะโอ้ยหลายปีมากครับหลายปีดีดักเลยนะครับอยู่ในตู้ยี่สิบสี่ มันก็อยู่มันได้นะป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูพี่สีเงินนะครับว่าสภาพก็เป็นไงนะครับป่ะไปดูด้วยกันครับ นี่นะครับพี่สีเงินนะครับผมก็เอาหินมาประคองเขาสองข้างนะครับเพื่อต้องการให้เขาอะ ทรงตัวขึ้นนะครับให้เขาตั้งขึ้นแบบนี้ นะ ให้เขาตั้งขึ้นนะครับเพราะเขาจะนอนหงายท้องมันก็แล้วน้ำก็จะอยู่ในระดับที่ตัวเขาพอดีนะครับ ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นจากข้างในเขาเพราะท้องเขาเนี่ยบวมๆนะครับแต่ตัวเขาอวบนะ พี่สีเงินเนี่ยตัวอวบนะครับ เออนะผมก็ว่า เลี้ยงมานานนะ มันก็ ก็เศร้านะครับต้องยอมรับว่าเศร้า เพราะว่า คิดว่ามันคงอยู่ได้อีกหลายปีไงผมก็เลี้ยงแบบชิวๆเลย นะครับอันเนี้ย เนี่ยดูความหนาของเขานะครับ เนี่ย เพิ่ง เขาเพิ่งจะไปประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ลำตัวไม่มีแผลอะไรเลยนะครับลำตัวไม่มีแผลเลยความหนาของหลังเขานี่ประมาณสองนิ้วแล้วเนี่ยหนาปึกเลยนะครับ ถ่ายให้ดูนะ หนาปึกเลย นะ เออ นะครับก็ เสียดายนะครับเพราะว่าเลี้ยงมาก็ เนี่ยดูดิ ลำตัวเขาเนี่ยกำมังกำมังยาวสองฟุตมันใหญ่กว่า พับเลยนะ นะ ผมก็ยังคิดว่ามันไม่มีแผลเลยไงตัวไม่มีแผลเนี่ยปลามังกรชอบเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะ เลี้ยงมาเยอะผมบอกว่าทั้งมันจะเหมือนกันหมดเวลามันจะดิ้งด่องเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดคือ คือ มันอาการมันเป็นอาการอย่างเงี้ยพอตกเหมือนเขาเรียกตกน้ำตาย ปลาเนี่ยตกน้ำตายคือทรงไม่สวยนะครับทรงมันไม่สวย นะครับแล้วก็ ดิ้งด่องไปเลยนะครับคือง่ายๆเลยปลามังกรเนี่ยไม่ยากปลามังกรนี่เวลาเขาจะเขาจะดิ้งด่องนี่เขาไม่ยากนะครับเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ยประมาณเนี้ยสองสามวันแล้วเขาก็ แล้วถ้าบดเขาจะล่วงล่วงเลยนะครับเอาเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยที่ผมบอกใส่เกลือ ใส่ อ่ายาเหลืองช่วยก็กะว่าจะให้ดีขึ้นมาหน่อยก่อนอะไรเงี้ยถ้าตัวมันมีแผลผมยัง ยังไอ้นี่ได้อนุมานได้ว่าเออมันมันโดนกัดหรือว่าอะไรนี่ตาเตอสวย ตาเตอไม่ได้ปลาเจ็บนะ ปลาไม่เจ็บเลย คือปลาปกตินี่แหละ แต่ผมคิดว่าเห็นท้องมันบวมๆนะ ไม่กินอาหาร มันจะมีลมอยู่ในท้องมันหรือเปล่าผมไม่รู้อะนะ แต่ว่าปลาไม่ได้ปลามีปัญหา ผมมองอะ ถ้าปลามีปัญหาผมจะมองออกอะ เป็นจุดขาวหรือว่าเป็นเกล็ดพองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย พอปลาพวกนี้มันเกล็ดพองมันเป็นได้หมดแหละ เนี่ยเนื้อตัวเขาสวยอยู่นะครับ หางเหิงครบหมดไม่มีแตกเลยนะ หางเหิงนี่ไม่มีแตกไม่ได้แบบว่าโดนกัดหรือว่าโดนทำร้ายอะไรมาอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ มันก็คือ ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะ ผมก็ไม่รู้นะ เพราะน้ำก็เพิ่งเปลี่ยนไปได้ประมาณนักไม่ถึงเจ็ดวันหรอกนะ ประมาณนั้นนะ ก็ยังปกตินะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วยังปกตินะครับ ก็กินอาหารปกตินะครับ เท่าที่ผมถ่ายให้ดูนะ ช่วงที่ว่าเปลี่ยนน้ำเนาะ เนี่ยปลาถ้ามีปัญหาตาเตอก็ต้องขุ่นหรือว่าตามันจะอะไรอย่างเงี้ย นี่ตาใสสวย ไม่มี ไม่มีแวว ไม่มี ไม่มีผิวพรรณ ไม่มีแบบว่า ให้รู้ว่ามันมีเกิดโรคหรือว่ามันเป็นอะไรเลยนะครับ ก็มีสองวันนี้เขาไม่กินอาหารเนาะ สองวันนี้เขาไม่กินอาหารก็ ก็ไอ้นี่ไปนะครับ ก็นึกว่าพี่สีเงินคราวนี้จะนะ รอดมาได้ก็ไม่รอดนะครับ ก็เสียใจเนาะ อย่างที่ผมบอกก็เลี้ยงกันมานานนะครับไอ้ตัวนี้ยาวนาน ห้าหก ปีนะครับ ก็วันนี้ ถือว่าปิดตำนานไปนะครับ พี่สีเงินปลากินเจนะครับ เออ อย่างไม่เนี่ยผมถึงบอกเวลาเลี้ยงมาให้มันตัวใหญ่ปุ๊บ แล้วเวลามันตายเนี่ย มันจะเสียดายไง มันจะเสียดายแล้วมันก็เบื่อไม่อยากจะเลี้ยงเลย มัน มันไม่อยากจะเอามาอีกอะ เออ อย่างไอ้พี่สีเงินนี่อย่างที่บอกผมไม่ได้ตั้งใจซื้อ แต่ผมตั้งใจที่จะเลี้ยงเขา เออ เวลาซื้อมาแล้วผมก็เลี้ยงด้วยอาหารปลาเนี่ย ตั้งใจเลี้ยง เลี้ยงจนแบบ เออ มัน มันก็โตมาได้ขนาดนี้ โตเท่ากับว่าเป็นปลามังกรที่ว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วโต โตสุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไปวัดดูว่าเขากี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวลงไปวัดดูกันนะครับไปเนี่ยแล้วตอนแรกครับ ผมจะไปซื้อตัวเล็กๆไว้สี่ห้าตัวนะ จะฝึกให้เขากินอาหารปลาเนี่ย เออ ว่าจ่าว่าจ่านะ แต่ยังไม่ได้เอาเข้ามาเลยนะครับ ที่บอกว่าไปสวนไปอะไรพวกนี้ ก็ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ก็พี่สีเงินก็มาจะเป็นครูฝึกขึ้นหน่อย เป็นพี่ใหญ่นะครับ เรียบร้อยซะแล้วนะครับ เออ นะกำลังอวบสวยเลยนะ ถือว่าเขาไซส์นี่เขาไซส์ตัวก็ประมาณ โอ้ผมว่าประมาณสามโลได้มั้งสองโลได้สองโลครึ่งเนี่ยนะ ไป เดี๋ยวไปวัดไซส์กันนะครับ ว่าพี่สีเงินไซส์อะไรนะครับ เผื่อจะเอาไปซื้อหวยนะครับ ความยาวของเขานะ จะได้ถูกหวยกันนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็ความยาวนะครับของพี่สีเงินนะ ของพี่สีเงินนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะ ตอนแรกผมคิดว่าแค่สองฟุตนะ ยี่สิบสี่นิ้วนะ ของเขายี่สิบเจ็ดในหัวนะ หัวนี่วัดอย่างนี้เลยนะ นี่ ถึงปลายหางเขานะครับ ยี่สิบเจ็ดเซนพอดี ยี่สิบเจ็ดนิ้วพอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นปลาที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ ก็เนี่ยผมถึงบอกว่าบางทีเราเลี้ยงมาขนาดเนี้ย มันก็เสียดายนะครับ มันเสียดายแล้วมันก็รักมันนะ นั่งมองกันทุกวันนะครับ นั่งมองกันทุกวัน บางทีดูโทรทัศน์เขาก็มาดูด้วยนะ เออ ทำท่าเหมือนดูมาจ่อจ่อจ่อดูด้วยกันนะครับ ก็ เนี่ยมันเสียดายนะครับ แล้วเปลี่ยนไปดูตัวนะ นี่ผมบอก ไม่มีแผลเลย ผิวสวยมากเลยนะ ผิวปลาถือว่าสวยเลยนะ ถ้ามันมีแผลผมจะไม่ว่าเลยนะ ผมจะคิดว่าเออโอเคเราเราเราเลินเล่อ แต่ว่ามันแก่ผมว่ามันไม่แก่ ผมยังว่ามันเป็นปลาที่แบบว่า พี่สีเงินนี่น่าจะเป็นปลาไซส์แบบ เลี้ยงเลี้ยงได้อีกอะเลี้ยงได้อีกผมว่าหลายปีอะผมว่านะ ยังไม่สุดไซส์อะ เพราะผมเคยไปเห็นปลามังกรเงินที่มันใหญ่กว่านี้มันใหญ่เกือบเกือบเมตรอะ ไอ้นี่มันแค่มันแค่ยังแค่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนิ้วเองนะครับ ก็ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับ ก็ ก็อย่างที่ผมบอกคือบางที มัน มันเลี้ยงกันมายาวนานนะครับ มันมีความผูกพันนะครับ ปลาพวกนี้นะครับ บางคนก็เลี้ยงแต่ว่า ไม่ได้ ไม่ได้สนใจ <laughs> ไม่ได้แบบไม่ได้ คือไม่ได้มีความผูกพัน แต่ผมผูกพันกับเขานะครับ กับพี่สีเงินนี้นะครับ เลี้ยง ไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่ตั้งใจเลี้ยงปิดตำนานนะครับ พี่สีเงินปลามังกรกินเจนะ อันเนี้ยผมว่าท้องเขาเนี่ยจะบวมๆนะตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับว่าภายในเขาหรือเปล่านะ ที่เขากิน ต้องมีอะไรสักอย่างปลาไม่งั้นมันไม่ไม่เหตุผลที่มันตายมันมันไม่ได้ตายง่ายๆหรอกปลาพวกนี้เป็นปลาที่แบบ ปลาที่อึดประเภทหนึ่งเลยนะปลามังกรเนี่ยนะครับเขาอยู่แม่น้ำอเมซอนนี่เขาถือว่าเขาก็เบอร์ต้นๆในการล่าเหยื่อแล้วก็อยู่อยู่รอดได้ในหลายๆสถานการณ์ด้วยซ้ำนะแต่ว่าอยู่ในตู้นี่ก็บอกขีดจำกัดมันขีดจำกัดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยเรื่องน้ำเรื่องเรื่องที่ความแคบอะไรของเขาเนี่ยนะ ก็ก็ยังไงอ่ะมันมันมันก็หลายปัจจัยเลยอ่ะผมก็ไม่กล้าคาดเดาว่ามันตายเพราะอะไร เออ พี่สีเงินเนี่ยเขาตายเพราะอะไร เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย จากผิวพรรณเขาอะเท่าที่ผมดูนะ จากผิวพรรณเขาเนี่ยไม่มันสวยอะผิวสวยเป็นคือปลาถ้ามันมีปัญหาเนี่ยผิวมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ผิวมันจะต้องมีปัญหาต้องแบบ หรือเกล็ดต้องพองต้องหลุดต้องเป็นแบบมีรอยให้เห็นว่าหางแตกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ตัวเปื่อยหรืออะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ให้เรารู้ว่า อ่า ยังไงอ่ะเขามีปัญหานะครับ อันนี้คือ ไม่รู้เลยนะครับ พูดง่ายๆผมก็ อ่า แค่มีอาการอยู่ประมาณ สองสาม วันนะครับ ที่เห็นอย่างที่ผมบอก ผมก็เริ่มพูดสับสนแล้วนะพูดวกไปเวียนมาเสียใจกับมันนะครับ เสียใจกับเขาพี่สีเงินเสียดาย แล้วกว่าจะเลี้ยงให้มันมาตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ ก็พูดง่ายๆว่าบางทีเราก็เหมือนเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงคราวที่แล้วก่อนจะซื้อพี่สีเงินแล้วผมผมไม่อยากเลี้ยงอีกแล้ว ผมเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยคือมันเนี้ยพอเลี้ยงมาโตไซส์ประมาณเนี้ยก็ ดิ้งด่องกันไปนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ จะมานั่งขุนขึ้นมาใหม่เงี้ยมันก็มันใช้เวลานะครับ มันก็ใช้เวลานะครับ จะมาเริ่มใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับคนบางทีมันช่วงนี้มันอ่าโอเค อาจจะ พี่สีเงินเขาดิ้งด่องไปก็อาจจะเซ็งหน่อย แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าอย่างไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที ไอ้ปากบอกว่าไม่เลยก็ไม่ได้คนเลี้ยงปลาเนาะ จะบอกว่าไม่เลยไม่เลยมันมันคงคงพูดไม่ได้นะครับ คงพูดไม่ได้นะครับ ก็ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ให้พี่สีเงินไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ก็ ถือว่าหมดเวรหมดกรรมนะครับ ผมก็เลี้ยงเขามา ห้าหกปีก็ถือว่า อ่า ร่วมทางกันมาแล้วกันอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะถือว่าก็เป็น เป็น เขาเรียกอะไรอีกหนึ่งชีวิตในบ้านนะครับ อีกหนึ่งชีวิตในบ้านที่แบบว่า อยู่กันมาค่อนข้างยาวนะครับ หกเจ็ดปีนี่ใช้คือเวลานี่ถือว่านานเลยนะ ก็ถือว่านานก็ก็เสียใจนะครับ ก็เสียใจแล้วก็ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันนะคราวหน้าก็ไป เกิดเป็นเทวดาแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่สีเงินก็แทบจะไม่ได้กินของเป็นเลย นะครับ กินแต่ว่าอาหารปลานะครับ แล้วก็ เศษพวกแมลงหรือว่าเศษปลาที่มันตายอ่ะแต่จะเป็นทิเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ น้อยมากนะครับ ก็คงได้ไปเป็นเทวดาหวังว่านะ เออพี่สีเงินหรือว่าคราวหน้าก็ เพราะเขาไม่ค่อยได้ทำบาปเลยนะครับ ถ้าเป็นปลามังกรทั่วไปก็จะแบบ ก็คงจะกินแต่ว่าปลาเหยื่อกิน แมลงอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมีบาปติดตัวไปเยอะ แต่ว่าพี่สีเงินก็ อาหารเกือบล้วนๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ที่กินบางทีเป็นซากนะครับ ไอ้พวก อ่าแมงสาบอะไรพวกนี้ก็จะคือซากไม่ได้แบบเป็นๆเนาะ ก็ ถือว่าเป็นปลาที่กินเจแล้วกันนะ ก็ อ่าปิดตำนานนะครับ เราก็ไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวผมก็ไปฝังนะครับ เอาไปฝัง เพราะยังไงก็นะ เอาไปฝัง ก็ปิดตำนานไปนะครับ พี่สีเงินนะครับ แต่ว่าโลโก้เดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่องเราก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้โลโก้ของพี่สีเงินเหมือนเดิมนะครับ Nano K Fish World นะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ผมบอก เป็นคนเป็นเรียกผมเรียกคนแล้วกัน เป็นคนที่ทำให้เรามารู้จักกันนะครับ ในโลกในโลกของโซเชียลพวกนี้นะครับ YouTube นะครับทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมารู้จักกับผมนะครับ ก็เพราะพี่สีเงินนี่นะครับ เขาก็เป็นคลิปแรกเลยมั้งนะเป็นคลิปแรกเลยนะครับคลิปเปิดตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ด้วยนะครับแล้วก็คงจะเอาโลโก้เขาไว้นะครับถ้ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องโลโก้ก็คือก็ต้องจะต้องมีพี่สีเงินอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเอาไว้เท่านี้นะครับก็นะครับเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงปลามังกรนะครับก็ ดูแลปลาของท่านให้ดีนะครับแต่ก็เลี้ยงกันง่ายๆอย่าไปเครียดอย่างผมผมก็เลี้ยงง่ายๆพี่สีเงินผมก็เลี้ยงง่ายมากนะครับเขาก็เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายพอสมควรนะครับถึงโตมาได้ขนาดนี้นะครับด้วยอาหารปลาหกขวดนะครับ ก็ นะครับ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับคลิปนี้ก็ นะ ก็ฝากกดติดตามพี่ช่องนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K Fish World นะจ๊ะแล้วก็ฝาก ตามฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ